วันนี้นะครับ เราจะมาตั้งโรตารี่นะครับ เพราะว่าโรตารี่บางทีเราใช้ไป เราเย็บจักรไปนะครับอ่า มันแบบว่าเข็มหัก อาจจะทำให้โรตารี่ของเราเคลื่อนนะครับ แล้วผมจะมาสอนสำหรับคนที่ ไม่เคยทำหรือทำไม่เป็นนะครับสำหรับคนทำเป็นแล้วก็ไม่ต้องดูนะครับ เพราะว่าสอนเฉพาะคนที่ ไม่เคยทำนะครับ เอานะครับ ตั้งกล้องแล้วนะครับ ตอนนี้ตั้งกล้องแล้วก็ จะทำแบบท่านผู้ชมนะครับ วิธีตั้งโรตารี่ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ตอนแรกท่านผู้ชมก็ต้อง เอา ตีนผีออกก่อนนะครับ มันจะได้มองง่ายๆนะครับ นี่นะครับ วันนี้ไฟน่าจะชัดนะครับ ไฟเพราะว่าใช้ไฟหลอดใหญ่เลยนะครับ สำหรับการถ่ายทำให้กับ เอฟ ซี ผู้ที่เมตตากับช่องของเรานะครับ เพราะว่า ท่านผู้ชมเข้ามาดู บางคนอาจจะเคยดูแล้ว บางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ ทำไม่เป็นนะครับ ผมจะมาบอกชัดๆนะครับ วิธีการตั้งโรตารี่งานนี้ว่า นี่นะครับ เวลาเราเอา พวก แป้นออกนะครับ แป้นเข็มออกนะครับ เราก็ ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะตั้งมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ เป็นช่าง ซ่อมจักรไม่ต้องกลัวมือดำนะครับดำอยู่แล้วครับ เพราะว่า เราก็หาอะไรมาเขี่ยนะครับ เขี่ย ทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่ ต้องเขี่ยออก ตรงนี้ครับ ตรงที่สำคัญเลยนะครับ ต้องเรา ตรงนี้ตรงที่สำคัญเราหาเหล็กแหลมๆนะครับ มาเขี่ยตรงนี้ออกนะครับ นี่ ตรงนี้มันจะแข็งปักเลยนะครับ ถ้าเราไม่เขี่ยออกไม่ทำความสะอาดนะครับ มันจะทำให้แป้นของเรานี่ หักได้นะครับ แป้นตรงนี้นะครับ ถ้าเราเย็บนานๆนะครับ มันจะหักนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่แคะนะครับ ขี้ฟันมันนะตรงนี้มันอาจจะมีการหักได้ หลังจากนะครับท่านผู้ชมที่ แคะตรงนี้ออกแล้ว เราก็มาดูเข็มนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็มาดูเข็มว่าเข็มมันลงไป นี่ เดี๋ยวต้องขยายให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่ใช้แฟลชช่วยด้วยนะครับ เข็มลงนะครับ ผมอยากเอาเส้นด้ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เพราะบางบางทีเราใช้ด้วยสายตามองนะครับ ใช้สายตามองมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บางทีนะครับ เราใช้สายตามองมัน แฟลชไฟมันนี่ดู จังหวะนะครับ จังหวะที่ เสาเข็มตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมเสาเข็มตัวนี้นะครับ จังหวะเสาเข็มตัวนี้มันขึ้นนะครับ พอมันขึ้นแล้วมันก็จะมาสอยเอานะครับ เนี่ย พอจังหวะขึ้นนะครับ เข็มนี่หมุนขึ้นเนี่ยนะ เสาเข็มนี่โยกขึ้น โยกขึ้นแล้วก็มาจรดกันนะครับ เราดูว่ามันห่างไปไหม หรือเราตั้งสูงไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เราตั้งสูงไปหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เอาชัดๆ อ่าตรงโรตารี่นี่นะ เข็มจากโรตารี่ตัวกลมๆนี่ต้องอยู่เหนือด้ายนะครับ เหนือเส้นด้ายเส้นนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมไปตั้งต่ำกว่านะครับ มันก็จะเกี่ยวเอาด้ายไปไม่ได้นะครับ เพราะเนี่ยครับ ชืบนี่ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับ ดูตรงเสานี้นะ ดูดูตรงตรงนี้นะ มันจะไปสอยเอาด้าย จากรู ช่องเว้าของปลายเข็มนะครับ มันจะมีช่องเว้าให้เข็มไป ตัดเอาเส้นด้าย เสาบางทีการใช้สายตาเนี่ยมันยาก อันนี้คือการเสาตรงนี้มัน บางทีเราเปลี่ยนเข็มเราต้องตั้งตรงนี้ใหม่นะครับ บางทีเวลาบางคนเปลี่ยนเข็มเบอร์ใหญ่ขึ้นมาต้องตั้งใหม่นะครับ อันนี้เราใช้เป็นเข็มเบอร์ แต่ก่อนใช้เบอร์ สิบแปด เรามาใช้เบอร์ยี่สิบเอ็ด วันนี้เราจะมาตั้ง นะครับ ตั้ง ใหญ่ขึ้นมานะครับ ถ้าเข็มเบอร์ใหญ่รูนี้ก็ต้อง ใหญ่ขึ้นมาด้วยนะครับ ถ้ารูเล็กนะครับ มันเย็บไม่ได้นะครับ มันจะ ไปที่ร้านอะไรจากบอกเขาว่าเย็บผ้าหนาเข็มเบอร์ใหญ่นะครับ หลังจากนะครับเราดูแล้วว่าเราจะตั้งแบบไหน เราก็ขันน็อตเลยนะครับ คือน็อต บางรุ่นมันก็จะมีสามตัวบางรุ่นมันก็จะมีสองตัวนะอ่าน็อตล็อกโรตารี่มันจะอยู่นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ กล้องนี้ นะครับกล้องนี้ครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เวลาเราขันน็อตตัวนี้นะครับ ขันขันน็อตตัวนี้ออกปั๊บ แล้วเรามาขันอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นน็อตสองตัวท่านผู้ชมไม่ต้องขันนะแบบว่าคือเราขันออกมาแบบว่าอย่าให้มันหลวมแบบนี้นะครับ นี่มันวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้จะยากนะครับท่านผู้ชมจะตั้งยากนะครับ ท่านผู้ชมต้องหมุนเข้าไปให้มันตึงๆแบบว่าให้มันให้มันฝืดๆนิดหนึ่งนะครับ ให้มันเคลื่อนแบบว่า เอามือจับหมุนโยกไปได้นะครับ โอเคนี่โยกไปได้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะ จัดการนะครับตั้งนะครับ หมุนปั๊บ นี่นี่เสาเข็มมันชนนะครับ ตอนนี้เสาเข็มชนแล้วก็มือมาจับ แล้วก็เอาขาเหยียบมานี่มันยังหลวมอยู่นะครับเดี๋ยวเราเพิ่ม การขันน็อตตัวนี้เข้าไปนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ คืออย่าตึงมากนะครับถ้าตึงมากมันจะโยกไม่ได้นะครับ นี่ เดี๋ยวจะให้ ตรงช่องเว้านะครับเราขยับดูว่าตรงที่มีเว้าเรา ตรงช่องเว้านะครับ อย่าให้ปลายเข็มของโรตารี่นี่ต่ำกว่า และอย่าให้ชนนะครับอย่าอย่าให้ชนเสาเข็ม ให้อยู่ในช่องของ ช่องของตัว บางทีเราดูด้วยสายตามันก็ยากนะครับตัวนี้มันต้อง มันชนไหม นี่ดูดู มันเสียดสีกันไหมเพราะว่ากล้องนี้ขยายเยอะมันก็เหมือนห่างเยอะนะจริงๆมันไม่ห่างเยอะนะ ชุบ ชุบ อยู่สูงกว่าได้ชุบนะครับ นี่แหละครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้เสร็จ หลังจากที่เราขันน็อตนะครับขันน็อตสองตัวเช็คให้แน่นว่าได้ที่แล้วแล้วก็เช็คน็อตสองตัวให้แน่น ท่านผู้ชมก็ นี่มาเขี่ยตรงนี้ออกนะครับ เขี่ยตรงนี้ออกสักหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีมันมีขี้ดอกขี้ด้ายอยู่ตรงนี้เราเขี่ยออกสักหน่อย นะครับ สำรวจ ทุกอย่าง ขี้ด้ายขี้ด้งขี้ด้งขี้ด้ายเอาออกให้หมด อืม ปลายเข็มเอามือไปจับดูปลายเข็มด้วยนะครับ ปลายเข็มข้างล่างนี้นะครับ เอามือไปจับดูว่ามันเป็นเสี้ยนไหม ถ้ามันเป็นเสี้ยนมันคมเรากระดาษทรายมาถูๆสักหน่อยนะครับ ก็ลองดูนะครับ น่าจะได้แล้วล่ะ อืมหมุนดูมันดึงได้ขึ้นมาไหม ดึงได้ขึ้นมานะครับ อันนี้ เริ่มมีเปอร์เซ็นต์แล้วว่า อาจจะพอไปได้นะครับ นี่ครับ ใส่ตีนผี นี่ เราใส่ตีนผีนะครับ นะครับ การตั้งแบบง่ายๆนะครับ ที่แม่บ้านหลายคน ที่มีจักรอาจจะเจอปัญหานะครับ ลองเอาวิธีสูตรนี้นะครับ ไปตั้งดูนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาด้ายกระโดด ด้ายขาด ลองเอาไปตั้งดูนะ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะได้ลองดูกันเลยนะครับ งานนี้ ถ้ากระโดดก็จะได้ตั้งใหม่นะครับ นี่ได้มันผ้ามันหนา นะครับ ดูมีรอยกระโดด น่าจะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ไม่ได้ตั้งใหม่นะครับ บางทีเข็มเราเย็บไปแล้วมันเกิดการหัก เสาเข็มมันไปกระทบกับ แป้นจักรมันก็ด้วยแรงที่ความเร็วมันก็ทำให้ นะครับ เสาโยกเคลื่อนที่ได้นะครับก็นี่แหละครับท่านผู้ชมที่มาแนะนำท่านผู้ชม ลองเจอปัญหาแบบนี้ก็ ทำตาม ช่างซ่อมจักรนะครับได้เลยนะครับ น่าจะทำกันได้นะ ไม่ยุ่งยากนะครับ นี่ครับ ไม่มีรอยกระโดดนะครับตอนนั้นมันกระโดดนะครับ ถ้าเราตั้งถูกที่เย็บดีนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้แค่นี้ก็คงจะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับคลิปตั้ง โรตารี่นะครับงานนี้ก็ คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปหน้านะครับถ้าใคร มีปัญหา อยากถามอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมตอบให้ทุกคนนะครับ เพราะว่าช่องผมไม่ใช่ช่องใหญ่มีคนมาถามไม่เท่าไหร่หรอกผมตอบได้หมดนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมลาไปก่อน